แต่งตัวซิ่งๆเหมือนกัน
นี่น้องสาวเขาพี่ อันนี้น้องสาวครับพี่
โอ้ยเพิ่งรู้เมื่อกี้ตรงนี้ครับขอสัมภาษณ์ตรงนี้ครับขอสัมภาษณ์ เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่บ้านจะให้เข้าไปแจ้งความ
แจ้งแจ้งความก่อนดีไหม โอเค
อันนี้พรุ่งนี้มีมีนัดหมอหมอให้นัดเพราะว่า ต้องไปเอา
ครับตอนนี้ไปหาหมอแล้วตอนนี้รู้สึกไงครับป้าเป้า
สองข้อหานะสองข้อหา
ป้าจ๋า
ทำร้ายร่างกายยอมความไม่ได้แล้ว
ป้าจ๋า
ทำให้อับอายตอนหน้าธารกำนัน
ป้าป้าครับตอนนี้ไปหาหมอแล้วรู้สึกยังไงครับอาการเป็นไงมั่ง
มันแค่ปวดปวดหัวอย่างเงี้ยปวดตั้งแต่เนี่ยเออมันมึนมึนมันไม่เจ็บมาก
แล้วมันตัวเท่าควายอ่ะ
ป้าค่ะเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเข้ามาทำร้ายร่างกายเราอะ
ยายยืนขายของอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ยืนเลยแม่เข็นรถมา
เออเข็นรถมาแล้วยายก็มองหน้ามันยายก็ยิ้ม แล้วมันก็เออยกมันก็หวัดดียาย แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกว่ายาย ผมขอร้องนะ ด่าประยุทธ์ได้แต่ห้ามด่าพ่อหลวงพอมันพูดเสร็จแล้วมัน เปิดยายก็กระเด็นเลย
แล้วป้าเป้าก็ไม่เคยด่าพ่อหลวงด้วย
ตอนนั้นเรา
ทำไมด่าก็ติดคุกกัน
ใช่
ตอนนั้นเราพูดอะไรบ้างครับตอนตอนที่เรายังยัง
ไม่ได้พูดเลยก็ยายก็เข็นรถมาขายของ
คุณป้าขายอะไรอยู่ครับคุณป้า
ขายบุหรี่
อ๋อครับ
อ่าก่อนหน้านั้นไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มี
ไม่ไม่ยายไม่เคยเห็นมันด้วยกะที่ก็ลงข่าวเนาะเขาว่าอะไรไอ้ไอ้ไอ้สาดน้ำแดง ว่าอย่างนี้ ยายก็บอกเฮ้ยไอ้สาดน้ำแดงมันมาแล้วนะเออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรยายก็ไปเข็นของมาขาย
คุณป้าครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปแจ้งความนี่คุณป้าจะแจ้งความข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็ตามทนายเขาบอกนั่นแหละ
คือ
เขาบอกว่ายอมความกันไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโดนตบแล้วเสียกระเช้ากระเช้ามาขอโทษเงินห้าร้อยบาทมันเป็นไปไม่ได้เขาก็ว่างี้ดูมันรังแกคนแก่มันทำร้ายร่างกายยาย โอ้ยเมื่อกี้นี้ยายก็เป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยเนาะเออมันก็หายใจไม่ออกยายก็นั่ง หา
ก็หลังหลังจากนี้เดี๋ยวคุณยายก็เข้าแจ้งความเพิ่มเติมถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ป้าเป้าอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากโดนตบ
มันมันไม่ใช่ปวดนะมัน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 มึนแบบว่ามันคล้ายๆกับ มันก็ไม่สบายเหมือนเราธรรมดาอย่างเงี้ย
ยังเจ็บอยู่ไหม
เจ็บ
ตรงไหนบ้าง
เนี่ยเจ็บเนี่ยเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ป้าเป้าโดนนี่โดนกี่ทีครับป้า
ทีเดียวค่ะ
โดนทีเดียวเนาะ
โอ้ทีเดียวก็พอแล้วอีกทีกูก็ตายพอดีนะกูไม่หายใจแล้ว
ตกใจไหม
ว่ายังไงบ้างอะคะ
ตกใจไหม
มันยังไม่ได้ตั้งท่าเลยนะมันก็ว่ายายหวัดดีเออยายจะด่านายกอ่ะ ผมไม่ว่า แต่ยายจะด่าพ่อหลวงแค่นั้นมันก็ตบเลยยังไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่งยังไม่ได้อะไรเลยก็คิดว่า เออ มันก็ว่า เออหวัดดียาย เออยายก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ
หาหมอมาแล้วเนี่ยหมอว่าไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างหมอเขาบอกอะไร
ให้ยามากินถ้ามันไม่ดีก็คืนนี้ขึ้นไปใหม่ แต่มันก็มันพูดง่ายๆว่ามัน
มึนหัวไหม
เออมันมึน
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวมีทนายเข้ามาด้วยไหมครับ มีทนายเข้ามาด้วยไหมครับ
ก็ไม่รู้เห็นทนายเขาโทรไปหายาย
ป้าครับถ้าเขาจะขอให้ยอมความเนี่ยถ้าฝั่งนั้นบอกให้ยอม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยายมันตีเราอายุหกสิบแปดแล้วอะเราไปทำอะไรมันล่ะมันมาตีเราขนาดนี้ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปพิกงพิการทำไงนะ
ถ้าเอาดอกไม้อะไรมาขอโทษอะไรก็ไม่
ไม่เอา
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ใช่ ก็อยู่